ตัวสองหมื่นนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สิทธิตนังเตชะตระกถาตนังเตโชชัยยะ มหาเลิกประสิทธิประสิทธิประสิทธิเม ก็ใกล้จะถึงฤกษ์งามยามดีเป็นมงคล
ดูความน่ารัก ความสวยของ
นะครับเวลาบวงสรวงนะครับเป็นราชฤกษ์นะครับ
หลอมน่ารักใช่ไหม
เวลานะครับเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ
ตอนเนี้ยแสบตาแล้วทำไงดี
นะครับ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ให้ออกเหตุเห็นผล อะยามปัทันตาสวนกโร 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 นะโม ตัสสะ ภะคะวะเราอยู่ในวันพุธนะครับเราต้องบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่ตั้งนะครับเดี๋ยวว่าตามพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้า จะขอบูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และพระอริยสงฆ์เจ้า ทุกๆพระองค์ ด้วยกาย ด้วยวาจา ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่สิบ พระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ วิญญาณเหล่าทหารกล้าที่ได้เสี่ยงตายเพื่อชาติบ้านเมือง พระสยามเทวาธิราช ซึ่งท่านนั้น นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต กิจการนะครับ แล้วก็คุณธิดารัตน์นะครับคุณพิรกิจนะครับคุณพิมพลอยนะครับและนักแสดงอีกหลายๆท่านนะครับที่มาร่วมนะครับพิธีบวงสรวงในสถานที่นี้นะครับ นะครับที่ได้ปกปักรักษาอยู่ณเมืองมนุษย์เทวดาที่ได้ปกปักรักษาอยู่ณบนสวรรค์เทวดาที่ได้ปกปักรักษาอยู่ณเมืองบาดาลนะครับเทวดาทั้งสามโลกธาตุเหล่านี้นะครับจะมาสาธุการให้กับพวกเรานะครับที่เราได้จัดโต๊ะสุวรรณพระพาชัยนี้นะครับเพื่อบวงสรวงนะครับละครเพียงเธอนะครับโดยบริษัทบางกอกเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับแล้วก็คุณปิ่นกมลมาลีนนท์นะครับเป็นประธานในพิธีและผู้อำนวยการด้วยนะครับ ลาสา ธุลาสาธุจะพรหมเอ่ย ลาสาธุลาสาธุจะพรหมเอ่ย ลาสา ธุลาสาธุจะพรหมเอ่ย และข้าเอ่ย และข้าพระเจ้า จะขอ อัญเชิญฝูงเทพ พระยาดาเจ้าอีกทั้งเทพเจ้า ในชักกามภพมาจบมาสวรรค์ จะ อยู่ในกามภพ จะอยู่ในรูปมหาประภพ จะสิ่งสถิต และอยู่ในพระนครน้อยละเมืองใหญ่ หัวทุกชนบทนะ ซึ่งสิ่ง สถิตปรากฏในอยู่ใน โรงราชพิธีสุวรรณพระพาชัย ในการสักการะบูชา ปูชยมงคล
สุรินกำจายทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ ให้พร้อมให้เพรียงเรียงระดับเปลี่ยนสับ ท่วงทีลีลาเวียนไปได้จังหวะ